ผมถึงจะไหว้
ไหวอะไรครับ
ไหว้พระ
<laughs>
ม่อม พอดีละเบื่อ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 
มึงจะได้กินเป็นบ่นี่
<laughs>
ไข่โอ
โอ้้
ไข่
ดวงเฮียอีเดียไม่เมียจ้า
ของมือ
อีเดียเรียบร้อย
ของมือว่า
มันจะเป็นเค็มๆหน่อยๆนะ
<laughs> ไอ้คือยังไง
ไปเชื่ออยู่ไหน
โอ้ ว้า
ปลาข้อหน่อยบ่เลย
ซ้ำกันเลยพี่โอ้ซ้ำกันเลยซ้ำแขนข่อยเลยเนี่ยแต่ผมเองครับนะฮะว่าผมแพ้เองผมครับ แห้ง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สิบ่มีปลาสะ บ่นี่ สุดท้ายก็มี แต่ว่าก็ ตาเบิ่งว่ามันสิได้หลายได้น้อย แต่ก็ได้มาแล้วครับว่าสิ เลือกใช้นำ เอาไปพอกิน แบ่ง ให้ยายให้ พี่น้องนำ ได้กิน เมาเครื่องดื่มครับ ยาชูกำลัง ขาดบ่ได้ กับทีมงานม่วนกุ๊ป <laughs> วันนี้รับบทเป็นตากล้องให้ จานอบมือนึงครับ สัมภาษณ์ให้ คนเบิ่งได้ ฟังนำแหน่ ถ่ายบรรยากาศให้คนเบิ่งได้ฟังนำแหน่ครับ ให้เป็นมาเป็นตากล้องให้จานอบมือนึง มื้อนี้ก็สิบ่ได้ลง กินปลาดิบบ่
ไก่มันก็ยัง
มึงว่ามันสดอันหม้อต้มไก่กูไปบ่
บ่เหลือหรอก
ตั้งนี่ เปื่อยสดเบิ้ง
มึงว่ามันกินไป
กูกินแล้ว
โอ้กับเกียม เครื่องบกนี่
นั่งเด่นย่างหัวอยู่หั่นเนาะ
กินแล้วมันบ่
ใส่เบิ่งหลายเหลือหลายบ่ มึงเสียดายบ่
เสียดายอยู่เหรอ
กิน
โอ้พี่น้องจานอบต้มไก่ไว้ให้สดได้สองคำ บักดำหรือบักแดงล่ะ
บ่ไอ้บ่ กูแม่บักควายนี่แม่ มันสิแล้วแล้วนี่แล้วก็เหลือแต่บ้านแหครับผมแล้วก็ นี่มากับอ้ายใหญ่สองอ้ายกับบักนุตอนบ้านบักนุนี่สิแข่งกับอ้ายไอ้ชิมกับไอ้ชิมผู้เดียวก่อน
กูตกลงไปกูตอบตกลงไป
บ่ ให้ชิมก่อนไอ้ชิมเป็นฝีมือปานใดไง
นายสอนแพ้มานะกูไม่ยกนะกูให้มึงยกนะ
ไอ้ติ๊กเราเซียนแล้วให้ชิมมาก่อนครับไอ้ชิมอ่ะ เนี่ย มาเฮา ใกล้สิบ้านแล้ว
พี่ ทำบ่ทำ
คิดว่าประมาณ
มันคือดอกไอ้งกหลาย
เอ้ยเบิ่ง
ซุมมันเขียดตะกั่วน้ำเนี่ยพู้นนะในบ่อน มันปลาดุกล่ะ
เพราะว่าออกทางอีสาน ว่ามันเขาเก่าวะ
น้อย ตุ่มน้ำเนาะ สูบก็สิพอได้อยู่แต่ว่าเครื่องบ่อำนวยว่ะ
โอ้ยบ่ได้เก็บปลามื้อนี้น้ำไหลปานนี้
น้อย เลี้ยง2 ทุ่มยังสิบกกูบ่แหล้ว มันนั่นสิ
เนาะเข้าเว้ย
แม่นบ่ มันหลาย ไปไหม สุราเป็นเหตุทะเลาะวิวาทและอาชญากรรมได้ จมเมียนหยัง <laughs> เดี๋ยวผมให้มันเลี้ยวก่อนเป็นหยังเดี๋ยวนี้ โอ้เราเหี้ย
ออกวะ มีแหบ่
คือสูตรมันหนีอยู่หั่น
เบิ่งดู
ผมเบิ่งอีดี
ว่ามันออกบ่ออก ว่ามันหลุด มีแหนี่แหละพอเนาะ ขนาดกกหัว เฮ็ดตรงเข้ากว่านี้มันยังไปได้เนาะ
ได้ไว้ <laughs>
บ่จ้าพี่ไอ้ติ๊กแล้ว
รับเบิดครับรับเบิดครับ <laughs> โอ้
เซียนติ๊กตัวนี่
ใส่คนละใส่กับไอ้ติ๊กเลย
อันนี้ก็ม่วนนี่แหละบัดหาปลาพุ่นแหละบัดฮื้อแหพุ่นแหละ
<laughs> ม่วนอยู่แล้วบัดได้จ้าย
ยอดเปลี่ยนสะอาดดิ แล้วมันขาดหนังว่า
แค่ใส่
ไอ้ฮอกขึ้น
นี่แม่ว่า
อยู่ได้
หอบหอบหอบแห้งเอาเฮือออกก่อนได้
ไปขึ้นเนาะ
เอาไปปลด
เดี๋ยวอันดับเมื่อวานห้องมัน
ไปบ้านถ่ายแล้วกูปลดอันนี้ถ่าย เอาออกคืนนั่นสิ
จับจอมไป
ขึ้นมาพักยกก่อนบ่อ้าย ขึ้นมาพักยกก่อนบ่ จังนำต่อ ได้เดี๋ยวนี้ ดูแค่กระติกน้ำมันขึ้นตัวลงแก้วเนี่ย โอ้ นี่ก็ชอบหอยไม่เบานะเราเนี่ย ชิมป่านี่ด้วยจ้า ครับไปเห็นป้อน
ปลาลอยสิ
ป้อนโห ไอ้ อยู่ว่ะ ป้อนไอ้ เออ ซ้ำกันเลยพี่โอ้ซ้ำกันเลย
เก่งกูออกเลย
เออโอเค รถ เอาไปใส่แห
ไอ้ที่โคตรหมาเนาะไอ้ชิมมันบ่ได้หยังเนาะ ได้งูอ่ะ <laughs> บักนูฮอดบ่ได้หยังบักนูก็บ่หมาน ไป ไอ้ดึกเสียๆมาทางนี้จักหน่อยเดี๋ยวมันสิถึงแก้วเราผม โอ้ ไปเขียงยักษ์ไปเขียงยักษ์ เออ ไอ้ บอล อีหยังเนี่ยผู้ใดเนี่ย บอลโอ้ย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  มือตัว แม่พี่น้องเอ้ย
พยาบาล พยาบาล
หอย บาย ไม่ยังนุ คือจังซั่น
เห็นมั้ย
มาแล้วพี่น้อง มาไหนก่อน มาจังไหนก่อน มาจังไหนก่อนนี่ มื้อนี้ก็มากับทีมงานน้องๆ
มาสู่ป่าครับมื้อนี้มาสู่ป่า
ปลากินหมาไอ้ปลากินหมา
นี่ครับ ให้มันไปทำบ้าง มันมีแต่มาพากอยู่บนฝั่งนี่
มันจะเป็นเค็มๆหน่อยๆนะ
<laughs> มันจะเป็นปลาแรมปลาแรมนะครับผมหน้าไหมนะมันดีตายปะจ้ะ
โอ้บ่ตายหรอกปะคอ
ตายตายง่ายขึ้นยังอยู่
บ่ตายเชื่อกูเนี่ยอยู่ในโฮมบ่เป็นหยัง
ต้มอู้มึงต้มปลาเสียบนู่อีหลี
มื้อนี้กูรับบทเป็นตากล้องให้
มึงต้มปลามึงได้
รับบทเป็นตากล้องให้
แต่ว่าห้ามไปตามติดชีวิตกูดึกๆเด้เดี๋ยวดึกๆมึงอย่าตามติดชีวิตกูนะ
<laughs> หาเบิ่งแต่นี่เท่าแรงครับจานรอบสิน็อกให้เบิ่งมื้อนี้ <laughs>
อยากวะเข้มเกลือ สูงมันนั่นมันกระโดดกวมคู่โดด โอ้ โห
ไอ้คิมนำ ไอ้คิมมาไว้ กินก้อนได้อีกแล้วมึงอ่ะ ย่านแต่บ่ได้กิน เอาให้ไอ้รถ
บ่ต้องว่าแหงุ้มได้เนาะ
เอาว่างมันก่อนไม่หมด
เอ้ย อย่าชูกำลัง
นี่ก็ จับมือเป่าติไอ้ <laughs> เนี่ยครับ ก็ได้หลายอยู่เด้เนี่ย แต่ว่าจะเอาคักตัวนี้เพราะว่าสงกรานต์ แต่เราตกปลาไม่เป็น
กูบ่ลงซื่อหรอกมื้อนี้บ่มีคนอยู่ภาคพื้นดิน
ภาคพื้นดิน เฮ้ย มื้อนี้ว่ากินลี่อ่ะพี่น้องลี่ข้าวสาร <laughs> เอาลี่เราขาวแม่จังสิคือเฮาแม่เฮากินบ่เป็นแน่ซุมื้อนี้แม่
กินบ่เป็นกินบ่เป็นครับเหล้าขาวนี่โอ้ยอย่ามาบอกว่าผมเป็นผู้ใดกินเหล้าขาวนี่
เฮ้ยผมสิย่างย่ำ
นี่มุดตุ่มนี่
บ่กู
ว่าแถวป่าซึ่งเฮาไล่มามันย้อนกลับอยู่
มึงจ้ากูไปเนี่ย
ไป
ถ้ามันต่ำกว่ากูอยู่ได้บัดสุดท้ายนี่คือยังบ่ยอมเข้ามาจังได๋บ่
มันรู้ชะตาติ
มันชิน
คือมันเบิ่งจากสีน้ำแล้วเนาะบ่คือหรอก
บือเดี๋ยวกลับติ
ชินอาวุธบ่
คนละชิ้น
มิดเลยเด้นี่
มี ลูกผู้ใดอ้าย
เอามันบ่ให้เฮา
<laughs> สิตีเด้อกู ถึกตีจนเสียเส้นแล้วนี่ เอาดึกไปหยังพุ่น
เอา
ตะกร้ามันอยู่นี่มันคือเฟียดไปพุ่น
บ่จักบ่จัก
แหลมเก็บ
<laughs>
เก็บแม่
เดี๋ยวก็ขึ้นไปเก็บปลาก่อนได้
ช่วยกันทำมาหากินหน่อย จำว่าเป็นหยัง ทำกำปั้น
เอาบ่ยากเลย
น้องกู
อ๋อต้องหัดตัว
ลองเอิ้นมันเบิ่ง
อืมอืม อืม
เอามันลงไปแล้ว เอามันลงไปแล้ว
อืมเว้ย เอ้ยดูเว้ย เดี๋ยวผมไปเก็บปลาที่ท่านก็ได้ไอ้
หัวเสียบแล้วจะเข้า
แหสอง
มิดนะมิดลูกผู้ใดไอ้ ส่วนตีนมันนั่นน่ะไอ้บ่
โอ้
<laughs> งูวะ มาจากกูสิเลี้ยงหาเพิ่น
ได้ปะ
เอา ไอ้
วันที่หลัง
เอาบ่มัน ที่แจกอันสปอนเซอร์เอ้ยเขาเอาเขาจังเอา เอาไป
ไปตะลุย
ยังไม่เหรอ
ยังไม่อีกก็ได้
ไปไปย่างมาดูเลยเสียใจเลย
ย่านอยู่ ไปทางหุ่น
ไปไปไปเดี๋ยว
ยัง
ไม่
<laughs> แล้วเธอก็ไปพาพ่อพาแม่เธอมาด้วย แล้วเธอก็ไม่ได้มาคนเดียวแล้วก็เอาน้องมาด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไปแค่เดี๋ยวหอดฟังเล่น
เอาเดี๋ยว เก้าเก้า มา
เอาแล้วว่าจะถือไปยังไงเนี่ย อ่ะไอ้นู่นรับได้
อ๋อ
ไอ้บอสต้องไอ้บอสไถ่
มา
อ้าว ผู้ใดหอดก่อน
เป็นการแข่งขันแท้
เดี๋ยวตาม
ไปก่อนไปสักครึ่งนึง
มาเลยมาเลยมาเลย
เดี๋ยว
หนึ่งสองอึ๊บ อ้าว เบิดแห้งแล้วครับเบิดแห้งแล้วครับพี่น้องครับเบิดแห้งแล้วครับ จังหวะนี้ไปต่อได้ไหมหรือไม่ เรามาดู EP 2กันนะครับ
ผมชนะ
ขอสัมภาษณ์ที่หนึ่งนะครับ
ก็แต่ก่อนนะครับผมก็ดำน้ำเล่นที่นี่ประมาณ ครั้งละ10 เมตร20 เมตรนะครับ
ครับขอสัมภาษณ์ที่สองนะครับ
มันก็เป็นเรื่องปกติครับ
ขอสัมภาษณ์ที่สองนะครับ
สมัยแต่ก่อนนะ
เมื่อยก็นี่ดิ
ผมเข้าวัดนี่ ผมถึงจะไห
ไหวอะไรครับ
ว้พระ <laughs> ออก
ไม่พอสิกู้ ล่างแหได้ป่ะเนี่ย
โอ้ย ตายพี่น้องเอ้ยบ่เคยเล่นน้ำ
วัดไงเดียว
ตามติดผมมานะครับ
ที่มาเดี๋ยวมึงถอยไปมึงขี่มึงลมเด้อมึงเมื่อ มึงสุดเลยได้อนั่นมึงมันเลิกก็เลิก
กว้างอยู่นี่
เฮ้ย
ข้าวหอมบอย 300%
บ่แม่น
อันนั้นคือคูหูของเพิ่นนะครับ
40ใบรุ่นนี้
อืม
หัวได้ม่อม
มือแรงสาหร่าย
นี่ เอ้ย
แรงเอ้ยโอ้ยโอ้ยมือแรงสาหร่ายนี่
แซ่บบ่ม่อม
พอดีละเบื่อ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  พอแล้ว
เมื่อย
เบ็ดอันถ้าลูกอ่านนะ เดี๋ยวให้เพิ่นขึ้นมาก่อน
ขอจังหน่อย
เป็นได
เหยี่ยวแดด เหยี่ยวแดดครับมื้อนี้
พี่น้องเอ้ยผมนูฝ่าวพี่น้องมันจะบ่ได้อยู่กินน้ำนะครับบัดนี้ เป็นท้ายรายการมันบอกว่ามีธุระไหมครับพี่น้อง
ต่อมีงานต่อ
บอกไปนะ บ่ได้มีผู้ปิดรายการต้องเป็นกูติบัดนี้
ปิดรายการก็แม่นจันออฟแล้วครับ
ครับผมก็ มันบ่อยู่มันไปธุระอีเดียพี่น้อง
มีงานต่อมีงานต่อติดงาน
ติดหี <laughs> ที่โทษนำยังเสียนะ
ออกสื่อ
ออกซื้อ
เด็กดูเยอะไอ้สัตว์
ครับมื้อนี้บ่มีหยังผมเมียแห้งอันนี้ เอื้อยผมเองครับนะฮักบ่ครับผมแพงเอื้อยผมครับ
แห้งบ่
แพงแห้ง แล้วก็ ผมสิขอปิดคลิป เพียงเท่านี้ครับเพราะว่า ก็บ่มีอิหยังมากมื้อนี้หาปลาที่สงกรานต์ได้เลยเนาะหาปลายุคโควิดครับ หาปลายุคโควิดก็มีเท่านี้ผมทอดปลานี้อยู่ หลังจากนี้ก็ ขอให้ทุกคนมีความปลอดภัยในการใช้ชีวิตยุคโควิดครับระมัดระวังกันตัวกันเองนะครับแล้วก็ขอให้ดูแลสุขภาพนะครับ แล้วก็คนใกล้ชิดก็ใครที่ติดก็ อยู่ห่างๆคนที่ยังไม่ติดนะครับเพื่อรักษากันต่อไปนะครับ แล้ว ก็บ่มีหยังหลายครับหลังจากนี้ก็นอกจากคำว่าขอบคุณครับผมขอบคุณครับ